ผมกวินผมกำลังตามสืบเมทของผม คนนั้น เขาชื่อไหน เขาเป็นคนที่น่ารัก บางครั้งก็งง
เฮ้ยกูลืมแว่น เฮ้ยกูลืม
อะไรอีก
กูลืมกระเป๋านักเรียนไปก่อนนะ
เราโคตรจะสนิทกันเลย
จับดีๆดี
แต่ผมเพิ่งจับได้ไนท์ไม่ได้เป็นเหมือนที่ผมคิด ช่วงนี้มันดูแปลกไป แอบทำอะไรสักอย่าง โคตรน่าสงสัย และทั้งหมดคือเรื่องของเมทผม เฮ้ย หายไปไหนวะ นี่เรา ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ปะวะ
ก็เพื่อนกันไง
แล้วเพื่อนกันเขาทำกันแบบนี้เหรอ
แฮ่
เฮ้ย
แอบแฟนมากินข้าวกับใครอ่ะ เออ เออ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 เคเคไม่กลัวละเจอกัน
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
น้องจ่ายตังค์โต๊ะนั้นก่อน
ฮะ ไอ